อ่ะสวัสดีครับมาต่อกันคลิปสองนะครับนี่ครับเจนิสเจ้าของร้าน NK สี่ คูณ สี่ นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่คนที่ไหนนะฮะคนอำนาจเจริญครับนี่นี่เจนิสครับมาอ่าเที่ยวทางอีสานแล้วก็มาบ้านเกิดเมืองนอนนะฮะวันนี้ได้อะไรครับ
เขาเรียกอะไรนี่จิ้งหรีดจิ้งหรีดเออเออจี้ปูมจี้โล
จิ้งหรีดจิโปม เอาง่ายๆบ้านเฮาจิรอ
อืมจี้โล
นะครับ
อืม
จิรอนะครับ
อืม
มีประโยชน์หลายอย่างนะครับอ่าจะเป็นปน ตำปนนะครับใส่น้ำปลาร้านิดนึงตำปนนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วก็ เมนูเด็ดไปกว่านั้นก็นี่ครับ ย่างหมูกีซี่นะ <laughs> ย่างหมูดำครับเนี่ยหมูดำหมูลายฮะ แล้วก็เมนูมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดฮะแล้วก็ รสเด็ดคือ เมนูเด็ดๆคือ ปลากายหรือปลาตองลาบปลาตองว่าเถอะนะฮะ ถือว่าเด็ดเลยทีเดียวครับนี่ฮะ กุ๊ก <laughs> เชฟ มังกรนะครับ อ่ะ เป็นว่าเมสามเมนูนะครับวันนี้ก็มี อ่า จิรอจิโปมนะครับครัว อ้าวมีมีอีกอาหารชั้นเลิศฮะ
ตัวต่อตัวต่อ
ตัวต่อนะครับนี่ฮะอือ อาหารชั้นสูงฮะอาหารชั้นสูงเนี่ยตัวต่อนะครับอาหารป่า อือหือ ชิมมาด้วยฮะอือหืออร่อยครับ นี่ฮะ อันนี้ตัวต่อนะครับเป็นเป็นรังต่อที่เขาหามาจากป่านะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆมาทางเที่ยวทางอีสานนะครับ แวะมาชิมได้ครับเป็นตัวต่อหรือจะเป็นจิโปมจิกุง หรือจะเป็นลาบปลาตองหรือจะเป็น อ่าย่างหมู ติดหนังติดเนื้อติดติดหนังติดเนื้อติดกระดูก ย่างแบบบ้านๆครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะ มา ข้าวเหนียวร้อนๆใช่หน่อยฮะโจ๊บเข้าไปนะฮะลาบปลาตองหรือลาบปลากายนะครับเนี่ยอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ เออ อ้าวขอบคุณแฟนเพจนะครับที่ติดตาม เรื่องอาหารการกินวันนี้นะครับพอดีมีจังหวะมาเที่ยวก็ถ่ายแต่รถก็ลองมา มีเมนูแบบ เด็ดๆมาให้ชมครับเมนูวันนี้ของเราก็จะมี อ่า รังต่อหรือลูกต่ออ่านะครับมาจากในป่านะครับซื้อมานะครับ ต้องผู้ชำนาญการเท่านั้นนะครับที่จะไปเอามาได้นะครับ แล้วก็ จิรอหรือจิโปม จะคั่วก็ได้จะเอาไปตำเป็นน้ำพริกก็ได้นะครับ เมนูเด็ดเลยครับตัวนี้ลาบปลากายหรือลาบปลาตองเหนียวลาบเหนียวเขาเรียกลาบเหนียวลาบเหนียวบ้านเฮ้าครับ อ่ะ เด็ดเด็ดครับวันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆฮะรีเจนซี่ทุกแบนฮะ <laughs> อ่ะขอบคุณแฟนเพจครับผม